พี่น้องบรรยากาศอยู่ สปป.ลาวพี่น้องยามมื้อแลง ตัวนี้เป็นด่านช่องเม็กเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะข้ามไปอุบล คนหลายหลายๆพี่น้อง เพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของ บรรยากาศม่วนม่วนพี่น้อง ยามมื้อแลงแนวนี้เพิ่นก็มากันหลายเดะ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิไปเลาะตลาดพี่น้อง ไปเลาะตลาดทางฝั่งไทยว่าเป็นจั่งใดสิม่วนบ่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆแนวนี้ยามมื้อแลง อู้ ม่วนคัก เดี๋ยวจั่งใดขออนุญาตข้ามแดนข้ามด่านก่อนเด้อ พี่น้องตอนนี้เรากำลังสิ พาย่างไปช่องเม็กพี่น้อง ตลาดยามมื้อแลงวันเสาร์คือเก่า บรรยากาศเพิ่นก็ม่วนม่วนม่วนนะพี่น้อง บรรยากาศดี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  เพิ่นก็มาเที่ยวหลายนะพี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาว คัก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 คนมาบักหลายหนึ่งพี่น้อง
ลูกเราอยากไปต่างประเทศไปไสก็อย่า เรามักเบิดเอาไผก็อย่าบ่ให้เอาคนนั้น
ด่านสากลวังเต่า ตัวนี้เป็นทางสปป.ลาวพี่น้อง คนหลายหลายหลาย
บ่แม่นเฮาจับให้แล้วบ่นี่
คนก็กำลังข้ามไปหลายหลายเลยพี่น้อง
เมื่อยตอนขึ้นขั้นได
อันนี้คือขาเข้าประเทศไทยนะพี่น้อง สิพาย่างลงอุโมงค์ได้ครับ อุโมงค์พี่น้อง อุโมงค์จากสปป.ลาวไปทาง อุบลพี่น้อง แต่ยาวประมาณสองร้อยเมตร ผู้คนหลายเลย โอ้ผู้บ่าวน้อย อันนี้ก็ข้ามมา ฝั่งประเทศไทยของเรานะพี่น้องเนาะ อู้คนหลายครับ โอ้ ฮอดแล้ว ทางเข้าประเทศไทย ข้ามมาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ช่องเม็กพี่น้อง ตลาดยามมื้อแลง คึกคืนแรงครับ ครื้นเห็นแรงอะ คนหลายหลาย บรรยากาศดีนะ โอ้ คนหลายหลายพี่น้องยามมื้อแลง
เลือกได้ซีมได้แกะเบิ่งได้พี่น้องผลไม้งามหวานดีฮะ
บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ก็ม่วนม่วนพี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นก็มาเลาะกันดีดีนะ มาแลงกุ้ง มาฮอดนี่ล่ะพี่น้อง ถนนคนเดินช่องเม็กพี่น้อง อู้ คนหลายหลาย ว้าว โอ้ หอยหลายหลาย อู้ พี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ ตลาดช่องเม็กยามมื้อแลง อู้ คนหลายหลายพี่น้อง ทั้งคนไทยคนลาวเพิ่นมาหาเลาะซื้อกันหลายหลายหลายคน บรรยากาศคึกคืนแรง แนวกินก็หลายหลาย หมกหน่อไม้ เด็กน้อยเพิ่นมาเลือกเกิบพี่น้อง
หกสิบเก้าหกสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าร้อยสี่สิบขอบคุณค่ะ หกสิบบาทค่ะคนละครึ่งใช้ได้นะคะ
เกือบหกสิบบาทพี่น้องขายดีดี
ยังขายฉีดอยู่
ระวังน้อง เอาตัวเดียวครับ อันนี้ของของของอาจารย์หมดนี่ ฮะ ใช่
มีขายปลากัดพี่น้อง ปลากัดเป็นหลาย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 
ตัวผู้วะ
ยำทานยำกับขายดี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 
กินอยู่เขาไม่เห็นเลยเอาอยู่อยู่
ปลาตกพี่น้อง
ซาเล้งเลย
มีทุเรียนมีทุกอย่างเลยพี่น้อง
มาตัวเลยมาจอด พี่น้องดูไปไป การลุกขึ้นมากครับพี่น้องขึ้นมาลุกขึ้นมา
แป๊บนึงนะคะ
เอาพี่น้องนะครับเด้อทำงานบางนะครับที่อยากมีมีแห้งอยากเข้าค่าทีค่ามอง เจ็บเอวเจ็บหลังทาได้ทันทีมีแห้งด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรพันเตนะครับ วันนี้มีแห้งจริงๆ
บรรยากาศดี
ลองเบิงใส่เบิงสัมผัสเบิงครับวันนี้ของดีเมืองวารินทีมน้ำโชคของดีเมืองอุบล
ดีพี่น้อง
ใส่
คนมาหลายหลาย
เป็นกำลังครับโดยผลิตภัณฑ์ของยอดผู้คือพันเต
มีกินพร้อม ขายดีบ่
ครับก็ได้อยู่ครับ
ครับ
สองถุงกินหน่วยหนึ่งก็อีกถุงหนึ่งไม่เงี้ย
บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ช่องเม็กพี่น้อง การค้าขายชายแดนลาวไทย อู้ย คนหลายหลายหลายพี่น้อง ม่วนม่วน
แม่มันไปใส่หรอ
โอ้
ลูกมันเหลือตัวเดียวตัวเมีย มันที่ครบแล้วเลย
บรรยากาศยามมื้อแลงก็ดีดีพี่น้อง บรรยากาศแนวนี้เป็นตาไปเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ นำตลาด แต่เซเว่นคนเข้าหลายหลายเดะ เซเว่นอยู่นี่เพราะว่าเป็นตลาดชายแดนระหว่างไทยกับลาวพี่น้อง คนหลายหลายหลายบักคักเดะ อืม คนหลายแรงอยู่เนี่ย
เอา เอาไปแล้วเอิ้น
เพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของหลายหลายพี่น้อง โอ้ยแบบนี้ เดี๋ยวต้องเข้าไปเบิ่งซะแล้วว่ามีหยังแหน่ในหั้น คนหลายคักพี่น้อง ทั้งคนลาวคนไทยเต็มเลย ฮอด เอาบ่
จักบาท เก้าบาท ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าบาทเลยจ้า เออใช่ยูผู้ใด
บรรยากาศม่วนม่วนพี่น้อง อู้คนหลายหลายพี่น้อง มีลายนก อู้ไข่นกกระทา
ไม่ใช่ขายถึงไหนเลยนะ
อู้มีทุกอย่างเลยพี่น้อง คนมาหลาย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  คนหลายคักพี่น้องตลาดชายแดนช่องเม็ก อู้บรรยากาศดีๆแนวนี้ค้าขายแนวนี้เศรษฐกิจดีแน่นอน อู้คนหลายแฮงพี่น้อง การค้าขายเศรษฐกิจดีแรงแรง อู้ขายปลากัดกันเนี่ย เขาขายปลากัดกันพี่น้อง
ยี่สิบบาทจ้า
คนหลายหลายพี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาวพี่น้อง เสื้อแขนยาวหลายหลาย เสื้อผ้ามือสองสิบบาทเศร้าบาท
ทาแล้วจะรู้สึกว่ามันดีนะคะ มีประโยชน์ค่ะต้องการเอาไว้ใช้ประจำบ้าน มาที่หน่วยรถของเราก็มีบริการเป็นขวดๆด้วย
ตลาดยาวแฮงพี่น้อง
ใช้กันได้ทั้ง
ผมก็เคยย่างเข้ามาฮอดหม้องนี้
เวลาทาน้ำมันโยคีนี่มันจะรู้สึกร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันโยคีมีส่วนผสมของน้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียม
ผู้แสบผู้สาวลาวก็หลายหลายๆพี่น้อง
โอ้มาเห็นอุ่นร้านนำมา ทั้งลูกทั้งร้านเลย
ตลาดนัดช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีจะมีทุกวันเสาร์นะครับพี่น้อง ทุกทุกมื้อยามมื้อแลงวันเสาร์มาเที่ยวมาเยี่ยมมายามกัน มาม่วนมาซื่นกันกับบรรยากาศดีๆแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มักคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้นำเด้อเดี๋ยวสิไปพาเลาะพาเบิ่งอยู่ไสไปนำกันพี่น้อง ไปไสก็ไปนำกันเนาะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆครับผม